สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่ สี่ร้อยสิบ สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่ๆวันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆราคาถูกๆกับพี่ๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดี เจ็ดแปดเก้า และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนเนาะพี่ๆพี่เนาะลองดูครับพี่ๆวันนี้พระเยอะพอสมควรเลยนะยามเย็นๆวันเสาร์แบบนี้ก็พระเยอะพอสมควรพี่ๆลองดูเลยครับพี่ชอบรายการไหนทักทายน้องได้นะอยากดูรูปเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มในการตัดสินใจพี่ๆแจ้งน้องได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการเลยครับพี่ๆแล้วก็อย่าลืมครับพี่ๆก่อนจะไปรับชมกันเนาะพี่ๆเนาะ ขอความเมตตาจากพี่ๆขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยนะครับพี่ๆแล้วก็พี่ๆลูกค้าใหม่ที่เข้ามายังไม่ได้กดติดตามกันกันไว้นะครับพี่ๆกดติดตามไว้ได้เลยเวลาน้องลงคลิปใหม่ระบบจะได้แจ้งเตือนว่าเฮงดีพระบ้านมาแล้วเนาะเนาะพี่ๆเนาะแต่ถ้ากดติดตามไม่เป็นไม่เป็นไรครับพี่ๆครับเราเพียงแค่จำไว้ว่าตีห้าและสี่โมงเย็นของทุกๆวันเรามาเจอเจอกันที่นี่เฮงดีพระบ้านครับพี่ๆครับพระบ้านๆราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่นะครับพี่อ้าวเน้นย้ำอีกหนึ่งทีตีห้าและสี่โมงเย็นของทุกๆวันเนาะพี่ๆเนาะ ว่ากันแล้วเสร็จแล้วพี่ๆเกินเสร็จแล้วพี่ๆ <laughs> เกินเสร็จแล้วเราไปเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่านะครับพี่ๆเนาะเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่ๆครับวันนี้พระเยอะด้วยไปไวนิดนึงนะแล้ววันนี้ครับพี่เย็นวันเสาร์เนี่ยจะพยายามกระชับให้เลยครับพี่ๆจะพยายามกระชับเวลาให้เลยครับพี่ๆเพราะว่าเข้าใจว่าวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์พักผ่อนแล้วครับพี่ๆเนาะเป็นวันพักผ่อนเป็นวันครอบครัวก็จะพยายามกระชับเวลาให้ครับพี่ๆครับรายการแรกจะเป็นพระปางลีลาแบบนี้เนื้อชินตะกั่วครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่ได้ความเก่าได้ความสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะเป็นพระปางลีลาเก่าๆสวยครับพี่นี่ดูเนื้อตะกั่วเข้มๆแบบนี้ครับพี่ๆเนื้อตะกั่วเข้มๆแบบนี้เลยลองดูครับพี่ๆครับนี่ สวยงามดีเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยครับพี่ๆเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยครับพี่ๆแบบนี้ลองดูอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับพี่แบบนี้เอาสามร้อยบาท นี่เปิดประเดิมรายการแรกของวันครับพี่เปิดประเดิมรายการไม่ใช่เปิดประเดิมรายการแรกของ อี พี สี่ร้อยสิบ ครับพี่ๆนี่เอาไปสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นพระกรุบ้างพระท่ากระดานแบบนี้ครับพี่ๆพระกรุท่ากระดานแบบนี้เก่าดีสวยดีได้ความเก่าได้ความสวยคลาสสิกดีครับพี่ๆครับแบบนี้เลยเก่าๆสวยๆแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้กรุท่ากระดานพี่ๆลองดูครับพี่นี่ดู เนื้อชินตะกั่วอีกหนึ่งรายการครับพี่ๆครับเนื้อชินตะกั่วอีกหนึ่งรายการแบบนี้เลยเก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับนี่เลยนะนี่ครับพี่ลองดูนะนี่ใต้ฐานแบบนี้ใต้ฐานแบบนี้เลยครับพี่ๆนี่นะพี่ๆนะแบบนี้ครับนี่เก่าดีสวยดีครับพี่ท่ากระดานแบบนี้เนื้อชินตะกั่วครับพี่ๆครับท่ากระดานเนื้อชินตะกั่วแบบนี้เลยเก่าจัดสวยจริงแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าจัดสวยจริงแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเนาะแบบนี้ครับพี่ท่ากระดานแบบนี้เอาสามร้อยบาท ท่ากระดานแบบนี้ก็เอาแค่สามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆรายการต่อมาเป็นพระกล่องบ้างพี่ๆแต่ว่าอันเนี้ยครับพี่โอ้โหดูใส่ในกล่องกำมะหยี่อย่างสวยเลยครับพี่ใส่ในกล่องกำมะหยี่อย่างสวยเลยหนีบมือตัวเอง <laughs> เป็นพระหน้าปกครับพี่ๆเป็นปางเป็นพระเอ่อปกใบมะขามนะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับพี่ๆครับชุดสี่องค์แบบนี้ครับพี่ๆชุดสี่องค์แบบนี้เลยกระไหลเงินกระไหลทองทองแดงแล้วก็ทองแล้วก็ทองแดงลมดำครับพี่พี่ครับแบบนี้เลยทั้งหมดสี่องค์แบบนี้นะพี่นะเดี๋ยวนะน้องขอดูก่อนน้องจะดึงออกได้หรือเปล่านะไม่มั่นใจว่าดึงออกได้ไหมอ๋อดึงออกได้อยู่พี่ง่ายดีด้วยอ๋ออย่างนี้นะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆครับนี่กล่องก็มีอย่างนี้เลยเดี๋ยวน้องจะพยายามอยากไว้อย่างนี้แล้วกันเนาะน้องพี่ๆเนาะให้ดูค่อยๆดูไปครับพี่ๆอย่างนี้เลยครับพี่ๆปกใบมะขามหลวงปู่โต๊ะครับพี่ๆนี่ดูสี่องค์แบบนี้ครับพี่ๆครับสี่องค์แบบนี้เลย สี่องค์แบบนี้พี่ๆลองดูนะหน้าหลังสวยงามดีครับพี่หน้าหลังสวยงามดีกระไหลเงินกระไหลทองทองแดงทองแดงลมดำแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับนี่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวลงกล้องให้ดูครับพี่ดูสวยดีนะพี่ๆนะพระสวยนะพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆนี่ดูพระสวยดีอยู่แบบนี้เลยครับพี่ๆนี่สวยทุกองค์พี่ๆลองดูสวยทุกองค์เลยอย่างนี้ครับพี่สี่องค์แบบนี้พี่ๆลองดูชุดสี่องค์แบบนี้ลองดูได้พี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่นี่ นี่เลยครับพี่ๆชุดสี่องค์แบบนี้เอาหกร้อยบาท ตกเฉลี่ยองค์ไม่ถึงร้อยครับพี่ๆลองดูเลยอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเนาะเอาแค่หกร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับเป็นปกใบมะขามหลวงปู่โต๊ะนะพี่ๆพี่นะชุดสี่องค์แบบนี้ครับพี่ๆชุดสี่องค์แบบนี้ครับพี่ๆเอาหกร้อยบาทครับพี่ๆครับรายการต่อมาจะเป็นนี่เลยครับพี่อันนี้จะเป็นพญาครุฑนะพี่ๆเนาะนี่ในกล่องเขาใส่มาอย่างดีเลยพี่แพ็กเกจอย่างดีเลยนี่ครับจะเป็นพญาครุฑหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธวัดบ้านไร่นครราชสีมาแบบนี้ครับพี่รุ่นมหามงคลเสาห้าพิธีปลุกเสกสามวัดก็คือวัดบ้านไร่วัดสุทัศน์วัดโพท่าเตียนปีสองห้าสามหกแบบนี้มาในกล่องแบบนี้เลยครับพี่ๆครับมาในกล่องแบบนี้เลยพี่ๆลองดูอย่างนี้เปิดปึ๊บมาเลย เปิดมาเลยนะพี่ๆเนาะเปิดมาดูกันเลยอึ๊บ โอ้โหโอ้โหแน่นตึกเลยพี่ๆงัดตรงนี้ดีกว่าโอเคได้แล้ว นี่นะพี่ๆนะครับนี่นะนี่ เดี๋ยวเนาะวางก่อนนี่นี่เลยโอ้โหสวยด้วยครับพี่พญาครุฑปีสองห้าสามหกครับพี่ครับหลวงพ่อคูณแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่รุ่นมหามงคลเสาห้าสองห้าสามหกแบบนี้มาในกล่องอย่างดีมามาในกล่องอย่างสวยเลยครับพี่รายละเอียดนี่พี่ไม่ต้องห่วงสวยงามคมชัดอยู่แล้วครับพี่ครับสวยงามคมชัดแบบนี้อยู่แล้วเลยลองดูครับพี่ครับพญาครุฑแบบนี้ครับพี่นี่ดูพญาครุฑแบบนี้หลวงพ่อคูณปริสุทโธครับพี่วัดบ้านไร่เนาะมี number ด้วยหนึ่ง สองเจ็ดโอ้คิวหนึ่งสองสามแล้วพี่ๆเนาะเสาห้ามหามงคลปีสองห้าสามหกแบบนี้ครับพี่ๆครับมาในพร้อมมาพร้อมกล่องอย่างดีเลยครับพี่ๆนี่มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะพี่ๆลองดูมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนี่เดี๋ยวน้องใส่ไว้ให้ดูครับพี่ๆใส่ไว้เหมือนเดิมนะพี่ๆเนาะใส่ไว้เหมือนเดิมนี่ปิดปั๊บนี่แล้วเขาก็มีเนี่ย เนี่ยโอ้โหดูมีปอกกระดาษใส่ไว้ให้อีกหนึ่งทีแบบนี้นะพี่ๆเนาะอย่างเงี้ยถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะเอาห้าร้อยบาท พุทธหลวงพ่อคูณครับพี่ๆเอาห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นขุนแผนพี่ๆลองดูพระขุนแผนหลวงปู่ทิมแบบนี้ครับพี่ๆเก่าดีสวยดีครับพี่ๆเนื้อผงพายกุมารแบบนี้แล้วข้างหลังนะครับพี่มีการอุดพระปิดตามีการปิดใส่แบบพระปิดตาไปด้วยหนึ่งองค์แบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่นี่เลยหลวงปู่ทิมครับพี่ๆขุนแผนผงพายกุมารแบบนี้มีการทาบอลทองบางๆมาเลยครับพี่ๆมีการทาบอลทองบางๆแบบนี้เนาะพี่ๆเนาะพระขุนแผนผงพายกุมารครับพี่ๆครับนี่มีทาบอลบอลทองบางๆแบบนี้สวยงามดีเก่าๆสวยงามดีได้ความคลาสสิกดีครับพี่ๆครับได้ความคลาสสิกดีแบบนี้เนาะพี่ๆเนาะแล้วที่สำคัญครับพี่ๆมีนี่เลยมีอุดปิดพระปิดตาด้านหลังไว้อีกด้วยครับพี่ๆอย่างนี้เนาะลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเนาะพี่ๆเนาะอย่างนี้ครับพี่ๆเอาห้าร้อยบาท พระขุนแผนแบบนี้เอาห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูพี่ๆรายการต่อมาเป็นพระเหรียญบ้างครับพี่ๆหลวงปู่เอี่ยมสะพานสูงแบบนี้ทองแดงเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับทองแดงเก่าๆเหรียญข้าวหลามตัดเนื้อทองแดงเก่าดีสวยดีมีห่วงมีห่วงหูมีหูเอ้ยมีห่วงเดิมๆอยู่ด้วยเลยครับพี่อย่างนี้เลยมีการปิดทองมาเรียบร้อยครับพี่ๆปิดทองมาเรียบร้อยแล้วแบบนี้เก่าดีคลาสสิกดีครับพี่ๆครับนี่เลยปิดทองมาด้วยหลวงปู่เอี่ยมสะพานสูงแบบนี้เก่าดีสวยดีเผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอาห้าร้อยบาท เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเอาห้าร้อยบาทครับพี่ๆครับ รายการต่อมาพี่ๆเหรียญนี่เลยพระพระธาตุพนมแบบนี้ครับพี่เหรียญพระธาตุพนม นี่แบบนี้ครับพี่เหรียญพระธาตุพนมช่วยไทยแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะพี่ๆนะน่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้าครับพี่สวยงามคมชัดดีครับพี่ๆครับสวยงามคมชัดดีแบบนี้เลยครับพี่ๆเหรียญพระธาตุพนมช่วยไทยแบบนี้สวยๆเก่าๆแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่ตัวตัดแบบนี้เลยดูตัวตัดก่อนครับพี่ๆนี่ตัวตัดแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูเนาะนี่ครับพี่ลองดูตัวตัดสองข้างแบบนี้เลยครับพี่ๆครับตัวตัดแบบนี้นี่ นี่ครับพี่เขาเขียนไว้ชัดเจนครับพี่พระธาตุพนมช่วยไทยแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เอาสี่ร้อยบาท เหรียญพระธาตุพนมแบบนี้เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นเหรียญรุ่นแรกพี่ๆลองดูผมนานๆจะเจอทีนะพี่ๆนะบอกไว้เลยว่านานๆจะเจอทีครับพี่ๆนี่เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อปานพี่ๆเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อปานวัดบางนมโคแบบนี้พี่ๆลองดูไม่ตัดปีกด้วยเหรียญนี้ไม่ตัดปีกครับพี่ๆหลังยันเกาะเพชรแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เลยนี่โอ้โหดูปีกกว้างๆแบบนี้ไม่ตัดปีกนะพี่ๆนะไม่ตัดปีกแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่หลวงพ่อปานสวยงามดีครับพี่ๆครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อปานวัดนะวัดวัดบางนมโคแบบนี้ สวยๆแบบนี้เนื้อทองแดงยังมีผิวไฟให้เห็นอยู่ในซอกนิดเดียวครับพี่ลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่นี่ดูไม่ตัดปีกครับพี่ปีกกว้างแบบนี้เลยครับพี่ๆครับหลังยันเกาะเพชรแบบนี้เก่าๆสวยงามดีหลังยันเกาะเพชรแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับนี่ดูเก่าดีสวยดีปีกกว้างๆแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับปีกปีกกว้างๆแบบนี้เลยเผื่อพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้ดูอักขระตัวยันจึงถือว่าคมชัดดีอยู่แบบนี้ครับพี่ๆเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อปานครับพี่ๆปีกกว้างแบบนี้ไม่ตัดปีกครับพี่ๆเอาห้าร้อยบาท อย่างนี้ก็เอาห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งพี่ๆลองดูโอ้โหเก่าจริงสวยจริงแบบนี้ครับพี่ๆ ปิดทองเต็มๆแบบนี้เลยครับพี่ๆหลวงปู่นาย เขาอ่านว่าอิน อินนะ ซิโลแบบนี้ใช่ไหมพี่ลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่ผมไม่มั่นใจนะอ่านผิดต้องพลาดต้องขออภัยครับพี่หลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งนะครับพี่อยุธยาเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้แหมเรียกฉายาธรรมของหลวงพ่อผิดแน่นอนครับพี่ๆเพราะว่าผมไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งครับพี่ไม่ค่อยเก่งนะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่ลองดูเหรียญหลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งแบบนี้ครับพี่ๆเก่าดีสวยดีเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆนี่ดูพระผ่านการใช้งานมาแล้วครับพี่พระผ่านการใช้งานมาแต่ยังดูน่ารักน่าใช้ดีอยู่แบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยเก่าๆสวยงามดีแบบนี้หลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะจัดไปพี่ได้ความเก่าได้ความคลาสสิกดีห่วงเชื่อมแบบนี้ครับพี่ห่วงเชื่อมแบบนี้เลย นี่ห่วงเชื่อมแบบนี้ครับพี่ๆทองแดงห่วงเชื่อมแบบนี้มีการปิดทองมาด้วยแบบนี้ครับพี่ๆครับมีการปิดทองมาด้วยแบบนี้เก่าดีสวยดีแบบนี้แหมดูครับพี่เหรียญเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆเหรียญเก่าๆสวยงามดีอย่างนี้น่าจะเป็นปั๊มข้างกระบอกหรือเปล่าเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่ลองดูเนาะถ้าผิดพลาดต้องขออภัยนะพี่ๆนะแต่ที่รู้ห่วงเชื่อมแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับอย่างนี้เอาสี่ร้อยบาทนี่หลวงปู่ไหนเอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกันพี่ๆลองดูเลยพี่ๆท่านใดชอบนะโอ้โหวันนี้พระอยุธยาเยอะเลยครับพี่ๆเหรียญสายอยุธยาเยอะเลยอันนี้จะเป็นหลวงพ่อกันวัดพญาตินะพี่ๆเนาะแบบนี้สองสี่หกเก้าแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีแบบนี้เลยที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีเนื้อทองแดงครับพี่ๆเก่าเลยเก่าๆสวยงามแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อกันวัดพญาติแบบนี้เก่าดีสวยดีเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆเนื้อทองแดงเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้เหรียญเสมาหลวงพ่อกันแบบนี้เก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆพระบ้านๆได้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่เลยอื้อหือดูเนื้อทองแดงครับพี่ๆเก่าๆสวยจริงๆแบบนี้หลวงพ่อกันแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะ ลองดูครับพี่ๆลองดูก่อนเนาะแบบนี้ครับพี่เหรียญหลวงพ่อกันแบบนี้สวยดีครับพี่ๆครับนี่เลย สวยงามดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอาห้าร้อยบาท นี่เอาห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นเหรียญช้างสามเสียนครับพี่ๆโอ้โหหล่อห้าพี่ๆสุดยอดสสยามินจุฬาลงกรณ์สยามินแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะนี่ครับพี่เหรียญสยามรัฐปีเอ่อรอสอ หนึ่งสองเจ็ดแบบนี้เหรียญหนึ่งบาทครับพี่ๆเหรียญหนึ่งบาทเหรียญช้างสามเสียนแบบนี้เก่าดีสวยดีคล้ายๆเหรียญกระสาบนะครับพี่คล้ายๆเหรียญกระสาบนะพี่เนาะแบบนี้แต่ว่าขนาดใหญ่อยู่นะพี่ๆนะขนาดใหญ่เลยพี่ใหญ่กว่าเหรียญสิบอีกอย่างเงี้ยครับพี่ลองดูเนาะอย่างเงี้ยครับพี่เหรียญหนึ่งบาทเก่าๆแบบนี้เป็นเหรียญช้างสามเสียนครับพี่ๆครับเก่าดีสวยดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเอาสามร้อยบาทนี่อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นเต่าโอ้โหหล่อเก่าๆแบบนี้เต่าหลวงพ่อเงินคลาสสิกสุดๆพี่ๆลองดูครับพี่คลาสสิกสุดๆเลยแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เลยเก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยเต่าหลวงพ่อเงินครับพี่ๆนี่ดูนะพี่ๆลองดูเลยเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เก่าจัดสวยจริงแบบนี้ลองดูครับพี่ๆเก่าจัดสวยจริงแบบนี้ลองดูเต่าหลวงพ่อเงินครับพี่ลองดูเนื้อหาโลหะสิครับพี่โอ้โหดูเก่าถึงใจพี่ๆไหมครับพี่อย่างนี้เนาะพี่เนาะเต่าเก่าๆสวยอย่างนี้ถึงใจพี่ๆไหมเอ่ยลองดูเลยอย่างนี้ครับพี่ๆครับนี่อย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเนาะเต่าพ่อเงินเอาสามเอ้ยเอาสี่ร้อยบาท เกือบแล้วเกือบขาดทุนพี่ๆอันนี้เอาสี่ร้อยบาทเท่านะครับพี่ๆเอามาแบ่งปันไม่แพงครับพี่ๆไม่แพงพี่ๆลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นปางซ่อนหาหลวงพ่อทับวัดอนงครับพี่ๆครับนี่เลยปางซ่อนหาแบบนี้ครับพี่ๆเนื้อเมฆพัดเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆเนื้อเมฆพัดเก่าๆแบบนี้เลยปางซ่อนหาเนื้อเมฆพัดแบบนี้หลวงพ่อทับวัดอนงแบบนี้ครับพี่ลองดูเก่าจัดสวยจริงครับพี่ๆนี่ดูเก่าๆสวยงามดีอาจจะผ่านการใช้งานบ้างน้องพี่ๆเนาะแบบนี้แต่ได้ความคลาสสิกดีครับพี่ๆอย่างนี้เอาสามร้อยบาท นี่อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นพระเหนือพรหมพี่ๆลองดูมาพร้อมตลับหนึ่งใบแบบนี้มาพร้อมตลับหนึ่งใบเลยครับพี่ๆพระเหนือพรหมแบบนี้ครับพี่โอ้โหหล่อเก่าสวยดีครับพี่ๆหล่อเก่าๆลึกๆคมๆแบบนี้หลวงปู่ดูวัดสแกครับพี่ๆครับนี่ดูนะดูตัวยันคมๆแบบนี้เลยครับพี่ๆตัวยันคมๆแบบนี้เลยพระเหนือพรหมครับพี่ๆครับแบบนี้เป็นพระหล่อนะพี่เนาะหล่อเก่าๆแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆหล่อเก่าๆแบบนี้สวยงามดีมีตลับให้หนึ่งใบรายละเอียดยังดูสวยงามคมชัดอยู่เลยครับพี่ๆครับรายละเอียดถือว่าสวยงามคมชัดเลยทีเดียวครับพี่ๆลองดูแบบนี้พระเหนือพรหมหลวงปู่ดูวัดสแกครับพี่ๆครับนี่เลยพระเหนือพรหมวัดหลวงปู่ดูวัดสแกแบบนี้ดูตัวยันคมๆลึกๆแบบนี้เลยครับพี่คมชัดลึกเลยก็ว่าได้นะพี่ๆเนาะแบบนี้ลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอาห้าร้อยบาท มีตลับให้แล้วหนึ่งใบครับพี่ๆมีตลับให้แล้วหนึ่งใบพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยเอาห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาจะเป็นอ่าจอบหล่อหลวงพ่อไปแบบนี้น่าจะเป็นรุ่นรุ่นย้อนเนาะพี่เนาะแปลว่าอันนี้จะเป็นรุ่นสร้างมณฑปแบบนี้ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดอันนี้อาจจะทำย้อนยุคกลับมาครับพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้เพื่อหารายได้บำ สร้างโบสถ์สร้างมณฑปนะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่แต่ว่าสวยดีนะพี่ๆนะก็ถือว่าสวยงามดีครับพี่มีต่อโค้ดด้วยนะพี่ๆลองดูเนี่ยมีต่อโค้ดด้วยพี่ๆลองดูก่อนนะนี่ครับพี่อันนี้น่าจะเป็นการสร้างย้อนยุคกลับเข้ามาครับพี่สร้างย้อนยุคมานะพี่ๆเนาะเพื่อเอ่อหารายได้สร้างมณฑปแบบนี้ลองดูครับพี่ๆอย่างนี้ก็สวยงามดีครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อไปครับพี่ๆหลวงพ่อไปวัดกำแพงแบบนี้เลยจอบพ่อไปแบบนี้ก็เก่าดีสวยดีครับพี่ๆอย่างนี้เนาะลองดูครับพี่อันนี้น้องไม่ทราบปีนะอันนี้น้องไม่ทราบปีจัดสร้างครับพี่ๆแต่ว่าที่เรารู้จะเป็นรุ่นสร้างมณฑปแบบนี้ครับพี่ๆนี่สร้างมณฑปเป็นสร้างย้อนยุคแบบนี้เก่าดีสวยดีเหมือนกันครับพี่ๆเอาสามร้อยบาท อย่างนี้ก็เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาจะเป็นเตารีดพี่ๆพิมพ์เตารีดหลวงพ่อพรหมแบบนี้ครับพี่ๆครับเป็นหลวงพ่อพรหมพิมพ์เตารีดแบบนี้เก่าๆสวยดีพี่ๆลองดูครับพี่นี่เลยหลังเป็นวงแบบนี้หลังหลังเป็นวงปัดรอยปาดเป็นวงแบบนี้คลาสสิกเลยครับพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่เก่าดีครับพี่ๆได้ความเก่าดีครับพี่ๆพระองค์นี้พระผิวบ้านๆเลยครับพี่ๆผิวบ้านๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูดูนี่ตัวตัวอักขระตัวยันเป็นไงพี่ตัวอักขระตัวยันที่สังคติเป็นไงพี่คมชัดลึกดีนะพี่ๆเนาะแบบนี้สวยงามดีพี่รายละเอียดสวยงามดีแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามครับพี่ๆครับนี่ครับพี่เข่ากว้างแล้วตัดเป็นเตารีดนะพี่น้องเป็นพิมพ์ทรงเตารีดแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆหลังปาดแบบนี้เลยหลังปาดแบบนี้ครับพี่ๆหลังเป็นรอยปาดแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เก่าดีสวยดีอย่างนี้เก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เลยนะเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเอาสี่ร้อยบาทนี่เตารีดพ่อผมเอาแค่สี่ร้อยบาทไม่น่าเชื่อราคานี้ถูกถูกครับพี่ๆถูกจริงๆพี่ๆลองดูเนาะรายการต่อมาเป็นพระปิดตาครับพี่ๆเนื้อเมฆพัดนี่อันนี้ไม่ทราบที่พระปิดตาเนื้อเมฆพัดไม่ทราบที่แบบนี้พี่ๆลองดูเลยได้ความเก่าได้ความคลาสสิกดีครับพี่ๆครับเนื้อเมฆพัดแบบนี้เนาะนี่เก่าจัดเลยพี่ๆลองดูในซอกยังเห็นคราบความเก่าอยู่อย่างนี้ครับพี่ๆครับพระปิดตาเนื้อเมฆพัดแบบนี้องค์นี้ไม่มีรอยจานนะพี่ๆนะองค์นี้ไม่มีรอยจานครับพี่ๆแต่ว่าได้ความเก่าด้วยเนื้อเมฆพัดก็สุดยอดแล้วครับพี่ๆแบบนี้เนาะเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับพี่อย่างนี้เอาสามร้อยบาท นี่อย่างนี้เอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆเผลอแป๊บเดียวใกล้จะถึงแถวสุดท้ายแล้วครับพี่ๆเอาก่อนจะถึงแถวสุดท้ายเรามาที่นี่กันต่อก่อนครับพี่ๆนี่เลยครับพี่ๆหลวงพ่อเงินหนึ่งห้าคอแอลเนื้อเอาเออเนื้อเนื้อทองเหลืองแบบนี้ครับพี่ๆ อื้อฮือราคาเอ๊ยกริ่งดังจริงๆครับพี่ๆกริ่งดังฟังชัดดีครับพี่ๆนี่รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเงินครับพี่ๆรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเงินแบบนี้เลยเก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยครับพี่ๆเก่าดีสวยดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับลองดูเลยเนื้อทองเหลืองแบบนี้เนื้อทองเหลืองแบบนี้ครับพี่ๆนี่ดูเก่าๆสวยดีครับพี่นี่ปีสองห้าหนึ่งห้านะพี่ๆนะเป็นอีกหนึ่งรายการที่ยอดนิยมเลยก็ว่าได้ครับพี่ๆครับแบบนี้ดูรอยบั้งแขนก็สวยงามนะพี่ๆดูรอยตะไบบั้งแขนแบบนี้เก่าดีสวยดีพระรูปเหมือนปั๊มครับพี่ๆรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมเอ้ยหลวงพ่อเงินพี่ๆลองดูปีสองพันห้าร้อยสิบห้านี่รอยเก็บตะไบขอบนะพี่เนาะรอยเก็บตะไบขอบของการปั๊มครับพี่ลองดูเนี่ยนี่ขอบปั๊มแบบนี้ต่อโค้ดหนึ่ง สี่หนึ่งห้า แบบนี้ครับพี่ต่อโค้ดหนึ่งสี่หนึ่งห้าแบบนี้เลยแล้วก็มีการปาดแบบวงเดือนแบบนี้อุดกริ่งนะพี่ๆนะเห็นร่องรอยการอุดกริ่งไหมครับพี่อย่างนี้เนาะปีหนึ่งสี่หนึ่งห้าแบบนี้ลองดูครับพี่หลวงพ่อเงินคอแอลแบบนี้ครับพี่เนื้อทองเหลืองสวยงามดี นี่แล้วกิ่งดังครับพี่อย่างนี้เอาห้าร้อยบาทครับ ลองดูครับพี่เอาห้าร้อยบาทครับพี่สวยดีพี่ๆผิวสวยจริงๆนี่อยากให้ดูองค์จริงเลยพี่สวยงามจริงๆผิวสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆผิวสวยๆแบบนี้เลยเอาห้าร้อยบาทครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อแดงฉากสีแดงแบบนี้เป็นเป็นสองหน้านะพี่น้องแบบนี้รูปถ่ายสองหน้าหลวงพ่อแดงครับพี่ๆลองดูมีรอยจานนะพี่ๆนะดูมีรอยจานด้วยตรงนี้มีรอยจานด้วยครับพี่หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐแบบนี้รูปถ่ายสองหน้าหลวงพ่อแดงแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเนาะอย่างนี้เอาสามร้อยบาทเอานี่วันนี้เอามาแบ่งปันไม่แพงครับพี่ๆเอาแค่สามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นพระปิดตาไม้แกะแบบนี้ครับพี่ๆพระปิดตาไม้แกะแบบนี้อันนี้น้องไม่ทราบที่พี่ๆลองดูเนาะแล้วไม่เคยไม่ค่อยเจอครับพี่พระปิดตาเป็นทรงพิมพ์ยืนแบบนี้นะพี่ๆเนาะแบบเนี้ยลองดูแล้วกันครับพี่ๆอย่างนี้เผื่อพี่ท่านท่านใดชอบเนาะแบบนี้แล้วมีการอุดอย่างเงี้ยพี่อุดเนี้ยอุดเหมือนอุดข้างพอกข้างพอกอะไรอย่างเงี้ยที่ใต้ฐานนะพี่ๆนะลองดูครับพี่เก่าดีคลาสสิกดีครับพี่ลองดูเลยนี่ดู เก่าๆเหมือนจะมีร่องรอยการปิดทองด้วยหรือเปล่าเนาะพี่ๆเนาะแบบเนี้ยใช่ไหมพี่เนี่ยเหมือนจะมีร่องรอยการปิดทองมาด้วยแบบนี้ครับพี่เป็นพระปิดตาพี่ลองดูเป็นเนื้อไม้ครับพี่ๆพระปิดตาเป็นไม้แกะแบบนี้ครับพี่ลองดูเนาะพระปิดตาไม้แกะแบบนี้เลยเป็นไม้โอ้โหสวยดีครับพี่ดูเก่าดีสวยดีแบบนี้มีการร่องมีร่องรอยการแปะทองด้วยพี่ๆลองดูครับอย่างนี้เลยเก่าๆสวยงามดีพี่ๆเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับแล้วใต้ฐานเขาอุดแบบนี้ครับพี่เขาอุดมวลสารแบบนี้เลยครับพี่ๆครับนี่ใต้ฐานอุดมวลสารแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับอย่างนี้เนาะเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะอย่างนี้ลองดูเอาสี่ร้อยบาท พระปิดตาแบบนี้เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาจะเป็นคุณแม่บุญเรือนครับพี่ๆพระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมแบบนี้พระเก่าๆบ้านๆคลาสสิกสุดๆพี่ๆลองดูครับพี่ดูหลังยันคมชัดลึกแบบนี้ครับพี่ๆหลังยันคมชัดลึกแบบนี้เลยอยากให้ลองดูครับพี่ๆแม่ชีบุญเรือนโตบุญเติมครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีมวลสารแน่นๆแบบนี้ครับพี่ๆครับมวลสารแน่นๆแบบนี้เลยลองดูครับพี่ๆอย่างนี้เก่าดีสวยดี มีพระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเนาะแบบนี้ครับพี่ลองดูได้หลังยันคมชัดลึกแบบนี้เอาสี่ร้อยบาท เลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วครับพี่ๆเลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมแบบนี้เอาแค่สี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นพระศิวลี พระศิวลีหลวงพ่อกวยครับพี่ๆครับนี่เลยพี่ๆลองดูพระศิวลีเนื้อดินแบบนี้เนื้อดินแบบนี้ครับพี่ๆนี่ดูนะมีจีวรติดที่ตรงย่ามด้วยครับพี่ลองดูแบบนี้เก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีเนื้อหาเดียวกับพระสันเลยครับพี่ๆแบบนี้เนื้อหาเดียวกับพระสันข้างเม็ดเลยพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่เก่าจัดสวยจริงแบบนี้ครับพี่ๆพระศิวลีหลวงพ่อกวยชุตินทโรครับพี่ๆอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้เอาสี่ร้อยบาท เลี่ยมเลนมาให้เรียบร้อยแล้วพี่ๆเลี่ยมเลนมาให้เรียบร้อยแล้วแค่ค่าเลี่ยมเลนก็สองร้อยแล้วครับพี่แบบนี้เอาแค่สี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆลองดูเนาะรายการต่อมาเป็นพระผงยาจินดามณีครับพี่ๆพระผงยาจินดามณีพิมพ์พระพุทธครับพี่ๆพระพุทธข้างรัศมีแขนหักศอกแบบนี้เนื้อผงยาจินดามณีสวยๆเก่าๆครับพี่หลังยันเถาะแบบนี้ครับพี่ๆครับหลังยันเถาะแบบนี้ลองดูเลยครับพี่ๆครับอย่างนี้เลยพี่ๆลองดูนี่ครับพี่เนื้อผงยาจินดามณีแบบนี้เก่าดีสวยดีเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับลองดูแบบนี้เลยหลังยันเถาะแบบนี้หลังยันเถาะแบบนี้ลองดูเนาะพี่ๆเนาะอย่างนี้เก่าดีสวยดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอาสามร้อยบาท นี่เนื้อผงยาจินดามณีหลวงปู่บุญครับพี่ๆหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแบบนี้เอาแค่สามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ๆรายการต่อมาอันนี้น้องไม่ทราบที่นะพี่ๆนะไม่ทราบที่แต่ดูว่าโอ้โหดูสวยดีครับพี่เป็นกระต่ายอะครับอย่างเงี้ยครับพี่เป็นกระต่ายแบบนี้เลยครับพี่ไม้แกะนะพี่ๆนะเป็นไม้แกะแกะเป็นรูปกระต่ายแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าสุดยอดผลผลงานสุดยอดฝีมือครับพี่ๆลองดูเก่าจัดสวยจริงครับพี่ๆได้ความเก่าได้ความคลาสสิกดีแบบนี้โอ้โหน้องเห็นแล้วชอบเลยครับพี่ๆถึงแม้จะไม่รู้ที่แต่ว่าผมบอกได้เลยว่าอย่างเงี้ย ไม่ใช่ง่ายเลยครับพี่ที่จะมาแกะกันแบบนี้เนาะพี่ๆเนาะแบบนี้เก่าดีสวยดีพี่ๆลองดูครับพี่เนื้อไม้แบบนี้เก่าๆเลยครับพี่ๆไม้แกะเก่าๆแบบนี้เป็นเป็นอ่าเป็นกระต่ายนะพี่เนาะเป็นกระต่ายแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆครับลองดูเลยอย่างนี้เก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆเป็นกระต่ายแบบนี้เลยครับโอ้โหดูสวยงามยิ่งนักพี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้ลองดูครับพี่ๆอย่างนี้เนาะลองดูเลยครับพี่อย่างเงี้ยไม่ทราบที่นะพี่ๆอันนี้ต้องแจ้งจริงๆว่าไม่ทราบที่เอาสี่ร้อยบาท กระต่ายครับพี่กระต่ายไม้แกะแบบนี้เอาสี่ร้อยบาทนะพี่ๆเนาะถ้าพี่ๆท่านใดทราบที่รบกวนแจ้งน้องด้วยเพราะอยากรู้จริงๆอันนี้อันนี้ผมอยากรู้เป็นการส่วนตัวเพราะว่าผมว่าไม่ค่อยได้เจอหรอกครับพี่อย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เจอหรอกนะพี่ๆเนาะเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เพิ่งเจอองค์อันแรกนะครับพี่ลองดูอย่างเงี้ยอยากจะทราบที่เฉยๆว่าเขาเรียกว่าอะไรหรือว่าเป็นของท่านเกจิอาจารย์ท่านไหนนะพี่ๆเนาะถ้าทราบแจ้งน้องด้วยนะพี่ๆเนาะต้องกราบขอบคุณล่วงหน้าเลยครับพี่ๆครับและมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆเป็นพระขันแบบนี้พี่ๆพระขันเขาแกะแบบนี้ครับพี่เขาแกะออกแบบแบบนี้เลยสวยงามดีครับพี่ใสๆแบบนี้เลยโอ้โหแกะได้สวยงามชัดเจนแบบนี้สวยใสแบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูเนาะอย่างนี้ครับพี่ลองดูเลยสวยงามดีครับพี่ๆเป็นพระขันครับพี่ๆนี่พระขันแบบนี้นี่เลยอยากให้ลองดูครับพี่อันนี้จะเป็นเขานะพี่ๆนะเป็นเขานะพี่ๆลองดูนี่ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ยอ้าวลองดูครับพี่ๆอย่างนี้เลยเก่าๆสวยดีครับพี่เก่าๆสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่พระขันแบบนี้เก่าดีสวยดีนะพี่ๆนะพระขันแบบนี้เก่าดีสวยดีแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่ครับอย่างนี้เก่าดีสวยดีเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆนี่เลยโอ้โหดูเนื้อใส่กิ้งเลยครับพี่ใส่กิ้งเลยพี่ๆลองดูแบบนี้เนาะอย่างนี้ครับพี่พระขันแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเนาะอย่างนี้ลองดูได้ครับพี่ๆอย่างนี้เอาสามร้อยบาท นี่บอกราคาผิดรายการสุดท้ายไปเลยครับพี่บอกราคาผิดรายการสุดท้ายไปเลยแต่ไม่เป็นไรบอกแล้วบอกเลยต้องกราบขออภัยพี่ๆหลายๆท่านที่จะได้ราคาแพงไปด้วยครับพี่ได้ราคาสูงไปด้วยอันนี้บอกราคาผิดที่จริงต้องเป็นสี่ร้อยครับพี่ๆพูดไวปากไวไปนิดนึงพี่ๆที่จริงต้องสี่ร้อยก็เขียนไว้ว่าสี่ร้อยแล้วครับพี่แต่ปากไวไปว่าสามร้อยไปแล้วไม่เป็นไรพูดคำไหนคำนั้นครับพี่ๆเอาว่าสามร้อยก็สามร้อยลองดูครับพี่ๆอย่างเงี้ยเผื่อพี่ๆท่านใดชอบเนาะอันนี้โบนัสพิเศษสำหรับรายการสุดท้ายเอ้าเพราะว่าเป็นรายการสุดท้ายพอดีให้เป็นโบนัสพิเศษสำหรับพี่ๆที่อยู่ดูจนครบถึงรายการสุดท้ายครับพี่ๆอย่างนี้เอาสามร้อยบาท เออบอกผิดไปแล้วไม่เป็นไรครับพี่ผิดไปแล้วคำไหนคำนั้นผมไม่คืนคำพี่ๆลองดูแบบนี้ลองดูนะพี่ๆเนาะเอาสามร้อยบาทครับพี่ๆนี่เลยนะพี่ๆนะวันนี้สัญญาณกริ่งรัวแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป อี พี สี่ร้อยสิบ ยามเย็นๆวันเสาร์แบบนี้น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วนะครับพี่ลองดูเลยครับพี่ๆครับชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆบอกน้องได้เลยครับพี่ๆครับยินดีให้บริการนะพี่ๆเนาะวันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยนะครับพี่วันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่แล้วแต่ก่อนจะจากกันไปพี่ๆอย่าลืมขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์นะพี่ๆนะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยพี่ๆแล้วก็อย่าลืมครับพี่ๆตีห้าและสี่โมงเย็นเรามาเจอเจอกันที่นี่เฮงดีพระบ้านมีพระบ้านๆราคาถูกๆนะพี่ๆเนาะรอพี่ๆอยู่นะครับพี่วันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ